ยายแหม่มเดินทางอีกแล้วจ้า เดินทางเนาะ ตอนนี้ออกจากบ้านม่วง อำเภอบ้านดุงเนาะ มุ่งหน้าสู่บ้านห้วยทราย ตำบลท่าห้วยหลัว อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครจ้ะ เดินทางจากเขตอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะเนาะ จะไปยังอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครก่อน อันนี้เป็นทางผ่าน ส่วนมากก็จะเป็นไฮ่เป็นนาเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ แต่ก็เริ่มมีบ้านออกมา เริ่มมีบ้านคนออกมาอยู่นำไฮ่นำนานำสวนแล้ว เพราะว่าอากาศมันดีเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศมันดีกว่า ดีกว่าอยู่ในบ้าน ก็มันบ้านเฮาเอิ้นว่าสว่าง มันสวาดสว่างกว่ากัน อยู่ในบ้าน คนอยู่เยอะที่ไหนมันก็วุ่นวายที่นั่นแหละเนาะ แต่ถ้ามันมีคนน้อยๆ นี่มันก็สว่าง สบายอกสบายใจ ก็จะเงียบ ดูลักษณะบ้านที่เขาเจ้ามาปลูกอยู่นำไฮ่นำนาก็จะมีพวกเครื่องสุขภัณฑ์นี่หยังพร้อมเรียบร้อยเนาะ บ่งบอกถึงการอยู่แบบถาวร ห้องน้ำห้องท่าก็ทำแบบถาวร มีห้องน้ำห้องนอน ปกติก็จะเป็นบ้านสวนธรรมดา ก็จะเป็นเถียงนาเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนจากเถียงนามาเป็นบ้าน บ้านหลังเล็กก่อน แล้วก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่ ค่อนข้างจะอยู่ถาวร จะอยู่ถาวร หลายคนก็ออกมาตั้งรกรากอยู่ที่ทุ่งนาเลย อันนี้เป็นทุ่งนาฝั่งทางเขตอำเภอบ้านม่วง ขออภัยค่ะ เขตบ้านม่วง เขตบ้านม่วง อำเภอบ้านดุงเนาะ จ้ะ เป็นทุ่งนาไทบ้านม่วงอยู่ <coughs> ต่อไปข้างหน้าจั่งสิเป็นของบ้านห้วยทราย บ้านห้วยทรายเพิ่นกะ มันจะมีแม่น้ำสงครามกั้นเนาะ กั้นเขตอำเภอบ้านดุงกับอำเภอบ้านม่วง แต่ตรงนี้น่ะเป็นเขตที่ดินของบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง อยู่ฝั่งสงครามด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่นาโล่งๆ มีการไถค้นไว้ก็มี บางท่งก็สิไถค้นไว้แล้วก็มีจ้ะ อันนี้ให้เบิ่งลักษณะท่งไฮ่ท่งนา ท่งไฮ่ท่งนา อันนี้เป็นของชาวบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง <coughs> ก็ถือว่าออกจากบ้านมาไกลเติบอยู่ ก็จะเริ่มมี ถ้าว่าเป็นเถียงนาก็เถียงนาหลังใหญ่อยู่แบบถาวรแล้ว มีตุ่มน้ำใหญ่ๆ มีห้องน้ำก็ทำเป็นถาวรไว้นั่นแหม บ่งบอกถึงการที่มาอยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะถาวร อันนี้ยัง ฝั่งนี้ยังเป็นเขตอำเภอบ้านม่วง ฝั่งนี้ยังเป็นเขตอำเภอบ้านม่วง ที่เห็นข้างหน้าเป็นสะพานสูงน่ะ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำสงคราม ข้ามแม่น้ำสงครามกันเนาะ ไปฝั่งทางพุ้นจะเป็นบ้านห้วยทราย เขตอำเภอบ้านม่วง ทีนี้จังหวัดสกลนคร นี่คือสะพานแบ่งเขตกัน แบ่งเขตแดนกัน เนี่ย อันนี้คือฝั่งทางอำเภอบ้านม่วง บ้านห้วยทราย อำเภอบ้านม่วง เมื่อกี้นี่เป็นอำเภอบ้านดุงจ้ะ